สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในไกด์เหยาเหยาและสรุปการเล่นแบบเข้าใจง่าย ไกด์เป็นเพียงแนวทาง ID ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวละครกันก่อนนะครับ เหยาเหยาเป็นเด็กที่มีน้ำใจแล้วก็เป็นที่รักของเหล่าเซียนในหลี่เย่นะครับ เหยาเหยาเป็นศิษย์ที่อายุน้อยที่สุดของมาดามผิง แล้วก็มีเซียงหลิงนะครับเป็นศิษย์รุ่นพี่ด้วย เซียงหลิงมักจะถูกเหยาเหยานะครับดูแลเหมือนเด็กเลย แล้วก็คิดอยู่ในใจตลอดว่าใครเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันแน่เนี่ย เดิมทีมาดามผิงจะมอบของวิเศษที่ชอบใช้สมัยวัยเยาว์ให้ปกป้องเหยาเหยาแต่เจ้าวังวนเมคานะครับก็ยื่นยูกุยให้กับเหยาเหยาก่อนเพราะว่าเอ็นดู ทำให้ยูกุยนะครับกลายมาเป็นคู่หูกระต่ายของเหยาเหยา เหยาเหยาตัวละคร4ดาวธาตุไม้ใช้หอกเป็นอาวุธ สายซัพพอร์ตที่เก่งเรื่องการแปะไม้นอกสนาม ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีม ความสามารถตัวละคร เหยาเหยาเติบโตเป็นพลังชีวิต 24% ที่ระดับ 6 หรือปลดล็อกเลเวล 90 ตัวละครธาตุไม้แนะนำให้อัพเลเวล 90 นะครับ เพราะการทำปฏิกิริยาธาตุไม้เลเวลมันส่งผลต่อ damage ด้วยนะ เหยาเหยานะครับเหมาะกับทีมที่ต้องการการแปะธาตุไม้ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตมากๆเลย ไปได้กับหลายทีมมากๆ ต่อมาเป็นการแนะนำสกิลและวิธีการเล่นของเหยาเหยา การโจมตีปกติโจมตีด้วยหอกต่อเนื่องมากสุด 4 ครั้ง การชาร์จโจมตีก็เหมือนตัวหอกทั่วๆไปเลยคือการพุ่งโจมตีนะครับ สกิลธาตุหรือสกิล E สามารถใช้ได้ 2 วิธีนะครับ จะกดแตะหรือกดค้างเพื่อวางตำแหน่ง การอัญเชิญน้องยูกุยหรือน้องกระต่ายออกมาโยนหัวไชเท้านะครับ จะสร้างความเสียหายไม้ แล้วก็สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ด้วย ถ้าพลังชีวิตของตัวละครมีมากกว่า 70% น้องกระต่ายนะครับจะโยนหัวไชเท้าใส่ศัตรูเพื่อสร้าง damage ธาตุไม้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดค่าพลังชีวิตของเราต่ำกว่า 70% น้องก็จะโยนหัวไชเท้ากลับมาฟื้นฟูพลังชีวิตของเรานั่นเอง แต่ถ้าเกิดไม่มีศัตรูโดยรอบนะครับ น้องก็จะปาสุ่มทิศทางรอบตัวนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเลือดเราต่ำเนี่ยก็จะโยนมาฮิวเรานั่นเอง ท่าไม้ตายสกิล Q อัญเชิญยูกุยหรือกระต่ายนะครับมาโยนหัวไชเท้าสร้างความเสียหายไม้ หรือทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ตัวละครในทีมทั้งหมดเลยนะครับ มากสุด 3 ตัว ไม่รวมกับสกิล E นะครับ ก็คือเราสามารถเรียกออกมาได้สูงสุด 4 ตัวนั่นเอง ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเหยาเหยานะครับเพิ่มขึ้น 15% แล้วก็ได้รับต้านทานไม้เพิ่มขึ้นด้วย ระยะเวลาท่าไม้ตายนะครับอยู่ได้แค่ 5 วินาที ถ้าเราสลับตัวระหว่างมีท่าไม้ตายนะครับ กระต่ายจะหายไปเลยทันที สกิลติดตัวหรือพรสวรรค์ติดตัวที่ 1 ในตอนที่อยู่ในสถานะท่าไม้ตาย เหยาๆทำการพุ่งตัวกระโดดหรือวิ่ง จะโยนหัวไชเท้าออกจากกระเป๋าข้างหลังด้วยนะครับใส่ศัตรูต่อเนื่องทุก 0.6 วินาทีเลย พรสวรรค์ติดตัวที่ 2 ตอนที่หัวไชเท้าระเบิดตัวละครที่อยู่บนสนามจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นเวลา 5 วินาที ปริมาณฟื้นฟูจะเป็น 0.8% ของพลังชีวิตสูงสุดของ yaoyao พรสวรรค์อรรถประโยชน์ เมื่อเหยาเหยาเข้าใกล้สิ่งมีชีวิต บางจำพวกเช่นคริสตัลฟลายหรือว่าผีเสื้อ จะไม่ทำให้พวกมันตกใจหรือว่าบินหนีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบริเวณนั้นนะครับมีผีเสื้อเยอะแล้วเราจับ1ตัวปุ๊บ ตัวอื่นก็จะบินหนีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ gameplay ของเหยาเหยานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคือกดสกิล E แล้วก็สลับตัวเล่นเลยนะครับ
知恵の伝道。
คือ ulti เราจะไม่ใช้กันเท่าไหร่ จะใช้เฉพาะตอนที่ รู้สึกว่าเพื่อนในทีมนะครับเลือดน้อย เราต้องการฮิวนะ เราค่อยเปลี่ยน มาสลับเป็นเหยาๆนะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะ
はびこりなさい。
เดี๋ยวผมเรียงเลือดให้มันเลือดน้อยดูนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยสลับเหยาๆมาเล่นได้เลย 5 วินาที แต่ปกติไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกครับ จะใช้เฉพาะเลือดแบบว่าใกล้ตายจริงๆ ค่อยสลับมาเล่นนะ ปกติจะกด E แล้วก็
ないでね。
เปลี่ยนตัวแล้วครับ แค่นี้เลย ลำดับการอัพสกิลนะครับ ถ้าดูจาก gameplay ของเหยาๆแล้วจะเน้นกดสกิล E แล้วก็ออกนอกสนามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอัพสกิล E มาก่อน จากนั้นก็อัพท่าไม้ตายนะครับ ส่วนตีปกติไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ กลุ่มดาวหรือ Constellation นะครับ สำหรับเหยาๆ C0 น้องก็เก่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครปลดกลุ่มดาวนะครับ ยิ่งมีกลุ่มดาวเยอะก็จะทำให้ตัวละครเก่งยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับ C1 ก็จะช่วยเพิ่มโบนัสธาตุไม้เมื่อหัวไชเท้าระเบิด แล้วก็ฟื้นพลังกายให้กับเหยาๆได้ C2 ฟื้นฟูพลังงานธาตุนะครับ ทำให้วนท่าไม้ตายได้ง่ายขึ้น C3 เพิ่มเลเวลของสกิล E C4 จะเพิ่มชำนาญธาตุตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเหยาๆ C5 เพิ่มเลเวลท่าไม้ตายนะครับ C6 ก็ทุกๆครั้งนะครับที่ยิงหัวไชเท้าออกไปครบ 2 ลูกจะแถมหัวไชเท้ายักษ์ไปอีก 1 ลูกนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับกลุ่มดาวของเหยาๆนะครับ ถือว่า เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดใครปลดไปถึง C6 สำหรับอาวุธของ yaoyao นะครับ ก็มีเป็นหอกฟาโวเนียสนะครับ นี่เลยก็จะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับ yaoyao วนสกิลท่าไม้ตายได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ใส่เป็นหอก 3 ดาวได้นะครับ ก็จะเป็นหอกพลังชีวิตนะครับ 46% แต่ถ้าเกิดใครย่อยไปแล้วนะครับ ก็สามารถใส่หอกคราฟของเมืองฟอนเทนได้นะครับ นี่เลย แต่ผมว่าหอก 3 ดาวเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยอดนิยมก็จะเป็นฟาโวนะครับ คนนิยมใช้กันเยอะ สำหรับ Artifact นะครับ เหยาเหยาก็เป็นตัวละครที่ใส่ได้หลายเซตเลย ตัวธาตุไม้เนี่ยเล่นได้หลายเซตนะครับ เซตแรกก็จะเป็นเซต ไม้นะครับDeepwood ก็จะได้โบนัสความเสียหายไม้ 15% แล้วก็ลดต้านทานธาตุไม้ด้วย 30% นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ครบ 4 ชิ้น ส่วนออฟนะครับ จะเน้นไปที่พลังชีวิตหรือชำนาญธาตุก็ได้ แล้วแต่ว่าใครอยากเล่นเป็นซัพพอร์ตนะครับ ดีหน่อยก็จะเล่นพลังชีวิตนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ damage เพิ่มเติมก็ใส่ชำนาญธาตุได้ด้วยนะครับ ออฟรองก็อัตราคีความแรงคีชำนาญธาตุฟื้นฟูพลังงานได้เลยนะครับ เลือกตาม ว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ แต่ของผมจะใส่เป็นพลังชีวิตทั้ง 3 ชิ้นเลยนะครับ หัวจะใส่เป็นโบนัส การรักษาได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ ฮิวแรงขึ้นนะครับ อีกเซตหนึ่งนะครับ ก็เป็นเซต4 Tenacity เซตนี้จะดีสำหรับใครที่ ในทีมมีคนใส่ Deepwood แล้วนะครับ ก็ถ้าเราใส่ 2 ตัวมันก็จะออฟซ้ำกันนะครับ ถ้าเกิดเหยาๆเราเปลี่ยนมาใส่เป็น4 Tenacity ก็จะได้ buff พลังชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ buff Attack หรือว่าค่าพลังโจมตีให้กับทีมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดมีใครใส่ Deepwood แล้วก็สามารถใส่ Tenacity ให้กับเหยาๆได้นะ ต่อมานะครับก็เป็น Artifact สายชำนาญธาตุนะ คือตัวละครธาตุไม้อะเขาจะมี 3 เซตนะครับ ก็มีเซต Flower Gilded Dream นะครับ แล้วก็มีเซต Wanderer นะครับ แต่ยอดนิยมก็จะเป็นใส่ 2 ชิ้นนะครับ 2 ชิ้น ยำกันได้นะครับ Flower Gilded Dream หรือว่า Wanderer ได้ หรือจะใส่ 4 ชิ้นก็ได้สำหรับใครเล่นสายชำนาญธาตุนะครับ อันนี้ก็ทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับพวกธาตุไม้เนี่ยมันจะแรงนะครับสำหรับใครที่อยากให้น้องเป็นตัว Sub DPS นะครับ ก็จะใส่เซตพวกนี้กันนะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำให้ใส่ Deepwood นะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆไปฟาร์ม Artifact นะครับ มันจะได้เซตของ Gilded Dream มาด้วยนะ ตัวธาตุไม้หลายๆตัวเขาก็ใส่ Deepwood กับ Gilded Dream นะครับ ส่วน Tenacity อ่ะ ถ้าเราไปฟาร์มมันอาจจะเกลือ ต้องเอาเกลือไปแลก Tenacity อีกที อันเนี้ยผมจะแนะนำให้ใช้เกลือแลกเกลือนะครับ ส่วนถ้าอยากฟาร์มจริงๆ ผมแนะนำให้ฟาร์ม Deepwood น่าจะคุ้มค่าที่สุด สำหรับการจัดทีมนะครับ ทีมแรกนะครับ ทีมม้าเฟืองพิเศษ เมื่อเราใช้นิโรนะครับ อยู่ในทีมแล้วก็มีธาตุไม้กับธาตุน้ำ เกิดปฏิกิริยางอกเงยนะครับ มันจะเกิดม้าเฟืองพิเศษขึ้นมา คาเวก็เหมือนกันนะครับ ทำให้ม้าเฟืองแรงขึ้น แต่ของนิโรจะแรงกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนคาเวเป็น นาฮิดะได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นนาฮิดะได้ แต่ว่าผมจะใช้เป็นคาเวก็ได้นะครับ
また見識を広められそうね。
หรือนาฮิดะก็ได้นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟูรินะ ส่วนเหยาๆเขาก็เป็นฮิลเลอร์ที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลย นี่นะครับแปะไม้สร้างมะเฟืองได้เลย
覚えたわよ。痛くしちゃうかも。
ก็ถ้าเรามีเหย่าๆนะครับ ก็แทบจะไม่ต้องกลัวตายเท่าไหร่ เพราะว่า
覚えた。
น้องฮิวได้แรงนะครับ
動かないでね。
ฮิวได้แรงเลยสำหรับตี้นี้
闇の
ตี้นี้นี่คือแบบ
舞の。
ถ้าเพื่อนๆไม่มีฮิลเลอร์นะครับ ก็อาจจะน็อกได้เลยนะ เพราะว่า damage จากมะเฟืองมันเข้าตัวเราด้วยนะครับ นี่เลย แต่ว่าเล่นสนุกจริงๆสำหรับทีมนิโรนะครับ ทีมต่อมานะครับ เป็นทีมบีบอัดนะครับ หรือว่าทีมตัวเล่นสายฟ้ากับธาตุไม้นั่นเอง ส่วนปู่จงผมใส่ธาตุหินมาสร้างโล่เฉยๆนะครับ ตัว DPS หลักเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นไซโน่หรือไทนาลีได้นะครับ ตัวแปะไม้ก็นาฮิดะเขาแปะเก่งที่สุดอยู่แล้วนะ แล้วก็ใส่ตัวของเหยาๆมาได้ สำหรับตี้ที่เป็น4ดาวนะครับ ก็จะมีฟิชเชล ไบโต แล้วก็เหยาๆ แล้วก็ MC ไม้นะครับ หรือว่านักเดินทางนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัว5ดาวนะครับ ก็สามารถจัดเป็นทีมบีบอัดทีมนี้ได้เลย สำหรับทีมบีบอัดนะครับ ก็จะเก่งในเรื่องชำนาญธาตุนะ ซึ่งตัวละครที่ผมปั้นอ่ะ ผมไม่ได้เปิดไซโน่ไง ตัวชำนาญธาตุเก่งๆของผมก็จะเป็นไทนาลีซะมากกว่านะครับ แต่ว่าในกรณีผมเอาไรเดนมาเล่นได้ ก็จะเป็นการ combo ธาตุไม้กับ สายฟ้านะครับ ให้มันเกิด แพร่ขยายปลุกเร้า แพร่ขยาย แล้วก็บีบอัดนะครับ
覚えたわよ。
พวกไก่รสเห็ดเขาก็จะแพ้นะครับ ก็จะแพ้ทาง แต่ไรเดนผมเล่นเป็นสายพลังโจมตีไง บีบอัดมันก็เลยอาจจะยังไม่แรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นสายชำนาญธาตุก็จะแรงกว่านี้นะครับ
これこそが知恵の伝道。
ถ้าใครอยากได้ damage เพิ่มเติมเปลี่ยนจากปู่เป็นตัวสายฟ้าได้นะครับ จะได้แบบ damage เพิ่มเติมแบบลืมๆเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมบีบอัด สำหรับทีมเผาไหม้นะครับ ตอนนี้ก็จะมาแรงก็จะเป็นคินิชนะครับ แล้วก็ตัวของ เอมิลี่นะครับ สามารถเลือกเป็น 2 ตัวนี้ได้ ตัวไฟนะครับ เก่งๆเลยก็เบนเนตกับเซียงหลิงเลยนะครับ ก็เหยาๆมาเป็นฮิลเลอร์ได้ หรือใครที่เป็นสายไม่มีตัว 5 ดาวนะครับ งบน้อยก็เปลี่ยนเป็น MC ไม้ได้นะครับ ส่วนที่เหลือเป็นตัว 4 ดาวหมดเลย แต่ว่าเป็น 4 ดาวระดับเก่งเลยนะครับ ก็เป็นเน็ตกับเซียงหลิง เขาก็คือแบกได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับทีมเผาไหม้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนจากคินิชเป็นตัวเอมิลี่ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครเปิดมานะครับ
ルエーグエ。
คินิชก็อาจจะมึนหัวได้ ถ้ามีเอมิลี่ผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ
熱々でしょ。話が通じないなら怖くない。
ก็จะเน้นการทำเผาไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ แปะไฟแปะไม้ไปเรื่อยๆ
料理の時間だよ。動かないでね。師匠の技を食らいなさい。
ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมเผาไหม้ สำหรับทีมไฮเปอร์บูมนะครับ ก็เล่นได้หลายตัวเลยนะ ทีมที่ยอดนิยมก็จะเป็นนาฮิดะ ซิงชิว แล้วก็ ชิโนบุนะครับ เหยาๆก็เอามาแปะไม้ก็ฮิลเลอร์ได้นะ เพื่อนๆสามารถจัดได้หลายแบบนะครับ ตัว DPS หลักเปลี่ยนเป็นอัลไฮแตมไทนาริก็ได้นะครับ นายน้อยก็เปลี่ยนเป็นเย่หลานได้นะครับ ชิโนบุก็เปลี่ยนเป็นไรเดนได้นะครับ เพราะว่าเราใส่เหยาๆมา ถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่มีตัว 5 ดาวก็ใส่เป็น MC ได้นะครับ MC ไม้ ทีมนี้ก็จะเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นเป็น MC ไม้แล้วกัน ตีนี้ ผมเช็ค Artifact แป๊บหนึ่ง Artifact ไม่มีนะครับ อย่างน้อยใส่ดาบ ซะหน่อย MC ผมเดิมๆเลยนะครับ ตีนี้ แต่ตีนี้เล่นสนุกนะครับ ไฮเปอร์บู หลักๆคือเอามาแปะไม้เฉยครับ สร้างมาเฟือง
ルエーグエ、出番。
นี่ครับก็เน้น ยิงบิสไซมาเฟืองไปเรื่อยๆนะครับ คือที่ Hyper Bloom เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบ นะครับถ้าได้ลองเล่นดู เพราะผมชอบมากนะ Hyper Bloom ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตี้ Hyper Bloom ตี้สุดท้ายนะครับสำหรับผมก็จะแนะนำเป็นเบนเนตเซียงหลิงซิงชิวแล้วก็เหยาเหยาซึ่ง3ตัวนี้เป็นตัว meta ระดับ top ของเกมอยู่แล้วนะครับตัวละคร4ดาวเราก็สามารถ จับเหยาเหยาใส่เข้ามาเป็นตี้เบ่งบานได้นะครับโดยการสร้างมะเฟืองแล้วก็ใช้ไฟระเบิดมะเฟืองนั่นเอง นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปลองดูกันเลย แต่ผมว่าน่าจะมันอยู่นะครับน่าจะสนุกอยู่ ปึ๊บ
熱々でしょ。
ก็สบายๆครับวน skill ไปเรื่อยๆ
逃さないでね。
ผมเล่นเหยาๆเป็นตัวหลักได้เลยนะสำหรับตี้ National นะครับ นี่นะครับเราก็ทำเบ่งบานไปเรื่อยๆได้ ตี้นี้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะวน skill ไม่ทันด้วยนะครับมันพอดีกันเลยอ่ะ National
痛いの飛んでけ。
ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตี้นี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับไกด์ของตัวละครเหยาเหยา4ดาวธาตุไม้นะครับปัจจุบันเกนชินก็มีตัวธาตุไม้เยอะนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็ยังเลือกที่จะใช้เหยาเหยาอยู่แต่ว่ามันสะดวกจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแปะไม้ฮิลเลอร์นอกสนามนะครับ แล้วน้องใช้เวลากินสนามแค่5วิเองตอนกด ulti ผมว่าก็มันแปะไม้ได้ถี่ด้วยนะครับมันก็เป็นอะไรที่แบบปั้นมาแล้วก็คือดีนะครับยิ่ง ID ไหนที่ไม่มีตัวธาตุไม้เนี่ยปั้นเหยาๆมาเนี่ยผมว่าได้ใช้งานแน่นอนแล้วธาตุไม้นะครับปั้นง่ายคือทำปฏิกิริยาธาตุเขาจะเน้นชำนาญธาตุสูงๆเลยนะครับแต่เหยาๆเนี่ยอัพเป็นพลังชีวิตได้นะครับแฟกเอาพลังชีวิตได้แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ปฏิกิริยาธาตุแรงๆก็เล่นสายชำนาญธาตุได้นะครับเพราะว่าผมว่าก็น่าจะฮิวแรงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นพลังชีวิตก็จะฮิวแรงกว่าชำนาญธาตุไงนะครับอันนี้แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับก็ลองไปปรับใช้ดูหรือว่าถ้าเกิดใครเล่นสไตล์ไหนก็ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับว่าเอ้ยผมเล่นชำนาญธาตุแล้วมัน work กว่าอะไรอย่างนี้ก็มาแชร์กันได้นะครับถ้าเกิดใครชอบ Genshin Impact ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีไกด์เกี่ยวกับ Genshin มาให้เพื่อนๆเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย